ไม่ช่วยละอ้อพี่น้องคลิปนี้ก็แม่นสาวมะกองอัดไว้แต่ดนแล้วเนาะแต่ว่าสาวมะกองยังบ่มีเวลาตัดต่อเนาะสาวมะกองอัดไว้ตั้งแต่ท้ายเดือนสิบสองของสองพันยี่สิบสามแล้วก็ต้นปีอานาสองพันยี่สิบสี่ก็คือต้นเดือนหนึ่งวังเมื่อกี้นี้เลยเนาะตัดต่อหากันแล้วเอาลงซากับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวมะกองคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องและคลิปนี้ก็แม่นสาวมะกองกับบ่าวผู้ไทยออกมาคาดนาพี่น้องคาดนาแซงเนาะซึ่งได้เฮ็ดนาแซงคือว่าหั่นแหละเนาะและบ่าวผู้ไทยก็เป็นผู้คาดนาสาวมะกองก็ออกมาช่วยบ่าวผู้ไทยเพราะว่ายังบ่ทันได้ดำเนาะพี่น้องคาดไว้ซื่อๆว่ากาก็ยังน้อยแน่แล้วก็อากาศมันก็หนาวแฮงยังบ่ทันมีไผดำลายมีประมาณ สองสาม เจ้านี่แหละดำเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาวแฮงไผก็ยังบ่ทันได้ดำแต่ว่าบ่าวผู้ไทยกับสาวมะกองก็ได้ออกมาคาดปะไว้เพราะว่าถ้าเฮาปะไว้ดนน่ะนะเขาเจ้าสิออกมาดำลัดทางแล้วจะบ่มีทางเข้าเพราะว่าบ่มีเวลาออกมาคาดทุกมื้อนะมีเวลาเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยต้องได้ออกมาคาดปะไว้เฮ็ดเวียกฮอดตอนเที่ยงแล้วก็ได้พากันขึ้นมากินข้าวพี่น้องกินกลางทุ่งนานี่เลยเนาะกินอยู่คันนานี่เลยแคมตะกานี่เลยเพราะว่ามันเข้าห่มบ่ได้พี่น้องมันหนาวแฮงหั้นนะก็เลยพากันกินอยู่อั่นทุ่งนาแบบนี้เลยแล้วก็แนมเบิ่งบรรยากาศก็มีควายย่างผ่านนะพี่น้องควายก็คือสิมันหนาวแฮงเนาะมันก็จนบ่ได้ยั่งน้ำเลยนะมันไต่ไปตามคันนาเลยเพราะว่าใกล้อันสีค่ำๆแล้วมันก็สิได้พากันกลับเมื่อเฮือนเนาะพี่น้องตัวควายนี่ก็ได้และสาวมะกองก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ได้มาลกเอากาประมาณ สองสาม กำพี่น้องเพื่อเอาไปแหกนาสะก่อนเนาะเพราะว่าบ่ทันได้ดำแต่ว่าแหกปะไว้สะก่อนหั้นนะแหกปะไว้เพื่อบัดเวลาที่เฮามาดำแล้วเฮาอยากมาดำมื้อใดก็ได้หั้นนะบ่จำเป็นต้องหามือมาลงอีกหั้นนะทำอิฐก็ว่าสิดำแหกไว้อยู่แจคันนาพี่น้องแต่ว่ามันดำแหกบ่ได้น้ำหลายหลายพี่น้องกากะกาน้อยอีกกาบ่ทันถึงขวบดำหั้นนะมันยังอ่อนอยู่ก็เลยมาดำอยู่กลางกลางนาแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าน้ำมันหลายตอนลงย่างน้ำนะความมันหนาวจนว่าสั่นพี่น้องเพราะว่ามันลมพัดแฮงหลายยืนอยู่ข้างหน้าก็จนว่าสิปิวแต่ก็อดดำให้หมดตะกร้าสองกำที่ได้ลกมานั้นและก็ดำได้ประมาณหน้าหนึ่งเนาะแต่ก็บ่สุดเพราะว่าเฮาแหกซื่อๆจะบ่ได้ดำหลายมื้อใหม่มากลับมาเบิ่งอันบ่อนดำนาแหกไว้นั้นบ่เหลือจักต้นเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำหลายแล้วหอยมันขึ้นกินจนจนหมดเลยหั้นนะสาวมะกองยังได้ดำแหกใหม่อีกพี่น้องเพราะว่าอันนั้นเขาเจ้าปล่อยน้ำหลาย ดำนาแหกไว้แล้วก็ว่าสิย่างมาคาดช่วยบ่าวผู้ไทยแต่ว่าบ่าวผู้ไทยบ่ให้ช่วยพี่น้องเพราะว่าอากาศมันหนาวแฮงนะบ่าวผู้ไทยก็เลยไล่เมื่อก่อนเมื่อหาลูกอยู่เฮือนเพราะว่าอากาศมันเย็นแฮงลมพัดแฮงอยู่กลางทุ่งนานะเราก็เลยให้ออกเมื่อก่อนสาวมะกองก็ได้มาก่อนสาวมะกองก็เลยมาก่อนแล้วก็ได้มาไปเลาะตลาดพร้อมพี่น้องไปหาซื้อของกินมากินแลงเนาะมาเฮ็ดกินแลงแล้วก็ได้ปลาดุกพี่น้องบ่ได้ซื้อหยังหลายเนาะซื้อแต่ปลาดุกแล้วก็ มาเก็บผักอยู่สวนมาลวกเพื่อไว้กินกับแจ่วปลา บ่าวผู้ไทยคาดหน้าแล้วแล้วก็ได้มาแล้วก็ได้ลงไปสวนอีกเนาะได้ไปหาเก็บใบผักบัวเพื่อมาเฮ็ดส้มเพราะว่าส้มใบผักบัวเนี่ยบ่าวผู้ไทยมักมักพี่น้อง แต่ละเทื่อนี่มีใบผักบัวเราต้องเฮ็ดส้มปะไว้โลดเพราะว่าเรามักเอามากินกับแจ่วปลาปิ้งปลา สาวมะกองก็มักกินคือกันแต่ว่าสาวมะกองนะเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องส้มผักบัวนะเห็นอยู่เขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่าเวลาสาวมะกองเฮ็ดแล้วมันมันสิเปื่อยมันสิเน่าไปหั้นนะก็เลยบ่ได้ค่อยเฮ็ดปานใดถ้าแม่นอยากกินส้มผักก็แม่นให้บ่าวผู้ไทยเฮ็ดให้กินโลดถ้าว่ามีผักอยู่ในสวน แต่ถ้าบ่มีผักอยู่ในสวนนี่อยากส้มผักมื้อใดก็แม่นต้องได้ซื้อกินอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่าสาวมะกองเฮ็ดบ่เป็นเลยเนาะตัวนี้เนาะหลังจากตัดใบผักบัวแล้วก็ได้เอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามาคั้นแบบนี้เลยพี่น้องคั้นไปคั้นมาคั้นจนน้ำผักออกจนเมิดพุ่นแล้วก็ได้ปั้นให้มันเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ได้เอาไปหมักปะไว้ซึ่งในการหมักก็ได้ตื้มน้ำตื้มเกลือแป้งนัวแล้วก็ได้เอาใส่อันข้าวสุกลงไปนำอีกสาวมะกองก็เบิ่งอยู่ได้วิธีเฮ็ดสูตรเฮ็ดนั่นแต่เวลาสาวมะกองมาเฮ็ดแล้วมันบ่เป็นตากินพี่น้องมันเน่าก็เลยบ่เฮ็ดเลย ลวกผักสุกแล้วสาวมะกองสิได้มาต้มน้ำซะก่อนเพราะว่าสาวมะกองสิได้แจ่วปลาเนาะซึ่งในการต้มน้ำสาวมะกองก็ได้เอาข่าใส่แล้วก็ได้เอาปลาดุกลงไปเนาะเวลาน้ำฟดแล้วก็ได้เอาปลาดุกลงไป ซึ่งได้ต้มต้มตัวหนึ่งพี่น้องเจียวตัวหนึ่งบ่ได้เจียวหลายเนาะเพราะว่าแบ่งปิ้งแน่เพราะว่าลูกสาวลูกชายเนาะบ่ได้กินเจียวก็เลยได้แบ่งปิ้งแน่สองตัวเนาะซึ่งปิ้งก็แม่นบ่แม่นแต่ลูกสาวลูกชายดอกเนาะพ่อแม่ก็กินคือกันต้มปลาสุกแล้วก็สิได้ปรุงลงก็ได้ตักเอาปลาออกมาใจเพื่อสิเฮ็ดแจ่วเนาะในการแจ่วก็แม่นสาวมะกองสิได้ตำใส่มะเผ็ดเกลือแป้งนัวยวกใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อให้มันมีน้ำจ้ำแน่และปิ้งปลาก็สุกพอดีเนาะได้จัดใส่ผ้าขาวแบบนี้ ส่วนแกงหน่อไม้นะบ่ได้แกงเด้อพี่น้องเป็นแกงหน่อไม้ที่แม่แบ่งให้เนาะเพราะว่าแม่แกงหน่อไม้อยู่เทิงก็เลยได้แบ่งลงมาให้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ได้เอามากินพร้อมกันกับแจ่วปลาปิ้งปลาแบบนี้เลยพี่น้อง กินกันหลายคนพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อกินกับสาวมะกองพี่น้อง มีทั้งลูกหลานแล้วก็น้องสาวกินนำแล้วก็ได้ป้อนคนน้อยไปพร้อม